พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ He Said นะครับวันนี้สัปดาห์นี้นะครับทัวร์นาเมนต์ที่เป็นธีมของเราก็คือ The Player นะครับเป็นถือว่าเป็น The Fifth Major นะครับ Major ที่ ห้า ถ้าพูดถึงรายการ The Player นะครับถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับไปนึกถึงว่าช็อตไหนคือช็อตเด็ดที่เกิดขึ้นใน The Player นะครับหลายๆคนก็คงจะไปนึกถึงช็อตของ Tiger Woods นะครับที่ปี สองพันหนึ่ง นะครับตอนนั้นเนี่ย Tiger Woods นะเผชิญสถานการณ์ที่หลุม สิบเจ็ด เป็นการพัตต์ระยะไกลมากนะครับประมาณสักหกสิบฟุตเห็นจะได้ เท่าที่มองดูก็มีประมาณสามลายครับซ้ายขวาซ้าย ดูจากลอนก็ดูสัก สองสามลอนได้คือพูดง่ายว่าโอ้โห เป็นพัตต์ที่สองพัตต์ก็เก่งมากๆแล้ว นะครับแต่ไทเกอร์วูดส์นั้นพัตต์ลงไป แล้วก็เป็นที่มาของคำว่า better than most นะครับก็คือเป็นตอนที่ลูกกำลังลงหลุมแล้วผู้บรรยายถึงกับอุทานออกมา ว่าโอ้โหดีกว่าที่สุดอีกอันนี้นะครับคือสุดยอดของที่สุดนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผม ไปชอบช็อตของ Craig Perks ซึ่งเกิดขึ้น หนึ่งปีหลังจากนั้นคือเมื่อปี สองพันสอง นะครับ Craig Perks นี่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับก็ไม่แปลกอะไรนะครับเพราะว่า Craig Perks นั้นจริงๆแล้วก็ชนะรายการเดียวที่ อ่า พี จี เอ Tour ซึ่งก็คือรายการ The Player เมื่อปี สองพันสอง นั่นเอง ถ้าเทียบกับนักฟุตบอลก็นั่นแหละครับเหมือนเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรทำนองนั้นเป็นม้านอกสายตาจริงๆ นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบในปีนั้นก็คือ Craig Perks ไม่ได้ทำช็อตเดียวครับ Craig Perks ทำถึงสามช็อต เกิดขึ้นที่หลุม สิบหก ก่อนนะครับชิป นอกกรีนนะครับจาก rough ซึ่งเขาลูกค่อนข้างจมนะครับชิปลงหลุมได้อีเกิลไป หลุม สิบเจ็ด ถ้าจำได้ครับ The Player เป็นกรีนเกาะ นะครับตีไป on แล้วก็พัตต์สี่สิบฟุตคัดไกลพอสมควรนะครับพัตต์ลง หลุมสุดท้ายหลุม สิบแปด นะครับ ชิปจาก rough เหมือนกัน ลงหลุม นะพูดง่ายว่า Craig Perks นั้นทำช็อตมหัศจรรย์ถึงสามช็อตด้วยกันนะครับและเป็น chip in ถึงสองช็อต ซึ่งก็คือช็อตที่หลุม สิบหก อีเกิลแล้วก็เซฟพาที่หลุม สิบแปด นะครับ เทคนิค ที่ทำให้ Craig Perks สามารถจะดึงช็อตมหัศจรรย์อย่างนี้ออกมาได้นะครับก็คือ นะครับการที่เขานะครับ รักษาหน้าไม้ให้ square ได้ตลอดนะครับจนกระทั่งลูกของเขานั้นออกไปในลายที่ถูกต้องและลงหลุมไปถึงสองช็อต นะครับในสามหลุมสุดท้าย เทคนิคก็คือว่านะครับเท่าที่ผมสังเกต จากเทคนิคของ Craig Perks นะครับก็คือว่า จาก rough แน่นอนนะครับ มีเรื่องของความต้านทานจากหญ้าที่ค่อนข้างหนา เพราะฉะนั้นการจับ grip นะครับอาจจะต้องจับ grip ให้ firm ขึ้นนิดหน่อย นะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ไม้นั้นมีการพลิก เกิดขึ้นในขณะที่ผ่าน rough นั่นเองนะครับ อีกอันนึงที่เป็นจุดสังเกตนะครับในช็อตของเครกเพิร์กทั้งสองช็อตก็คือว่า backswing เนี่ยดูเหมือนจะเป็นปกติ แต่ว่านะครับตอนช่วง follow through เครกเพิร์กจะเหมือนกับแช่หน้าไม้นะครับแล้วก็จบค่อนข้างต่ำแล้ว follow through ค่อนข้างสั้น คือพูดง่ายๆว่าเครกเพิร์กกำลังนะครับสนใจแค่เรื่องของทิศทางที่ออกไป เพื่อให้ไปในที่ที่เขาต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นช็อตช็อตนี้นะครับอาจจะพิเศษกันนิดนึงก็คือว่าจับ grip แน่นขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และด้วยความที่นะ follow through จะสั้นเพราะนั้นเราอาจจะต้องเพิ่ม speed ด้วยการเคาะข้อมือนิดหน่อยนะครับแล้วก็ฝังนะครับเหมือนกับฝังแล้วก็แช่หน้าไม้นะครับพยายามเลี้ยงนะครับ grip pressure จะแน่นกว่าปกตินิดหน่อยนะครับทั้งตอนขึ้นแล้วก็ตอนผ่านลูกนะครับเพื่อรักษาหน้าไม้ให้ square ไปได้ตลอดในช่วงการปะทะ นะครับมาลองดูสิครับว่า ผมจะทำได้ดีเหมือนเครกเพิร์กหรือเปล่า โอ้โห ไม่เหมือน แต่ก็ใกล้เคียงฮะ ช็อตลงหลุมสงสัยโปรอุ๋ยจะถนัดกับผม ไปชมโปรอุ๋ยดีกว่าครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝาก